ใช้เงินออกรถ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง มาจากการรีวิวรถของผมนะ รับ สวัสดีครับผมเซลล์ร้านนะครับวันนี้เราจะมารีวิวกับเจ้าตัวนี้เลย Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์สามหมื่นกว่าเท่านั้นเองเนาะน้อยมากผ่อนประมาณ แปดพัน เท่านั้นเอง เราจะมาดูเลยว่าภายนอกภายในเป็นยังไง มาเราเริ่มจากภายนอกเอ้ยภายนอกกันดีกว่าด้านหน้า ตัวนี้ต้องบอกกันเลยว่า เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะ มาพร้อม light guiding มาพร้อมไฟตัดหมอกยังไม่พอนะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ชุดแต่งรอบคันของไดหกสิบแปดถือว่าเป็นชุดแต่งแบบจัดเต็ม ถือว่าเป็นแบรนด์ดังของชุดแต่งเนาะมาพร้อมล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนี่ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมใส่มาให้ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ารถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ รถเพิ่งเข้ามาเราก็รีบเอามาโชว์เลย กระจกเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยเนาะมาเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าเนาะนี่สเกิร์ตสปอยเลอร์ด้านหลังต้องบอกว่าชุดแต่งไดนี่เขาดังจริงๆ ใครที่เล่นชุดแต่งต้องรู้จักชุดตัวนี้เนาะไดหกสิบแปดโลโก้ตัว G มีอ่าเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดนะสำหรับเจ้าตัว Toyota ตัว G ตัวนี้ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นท็อปสุดของรุ่น รถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์สามหมื่น สามหมื่นเจ็ด เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า ตัวนี้ต้องบอกว่าฟังก์ชันจัดเต็มเนาะพวงมาลัยแบบพวงมาลัย multifunction นะ สามารถรับโทรศัพท์ได้ควบคุมเครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้หมดนะตัวนี้ ใครที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมันอีโคคาร์แนะนำตัวนี้เลย เดี๋ยวเราต้องบอกกันว่า ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ใช้เงินออกรถ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจแคปหน้าจอที่ผมรีวิวนี้ ทักมาเลยว่าสนใจแล้วคันนี้ ผมจัดให้มาเลยตัวนี้ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถ หนึ่งพัน พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วันยังไม่พอนะ มาจากการรีวิวรถของผมนะ รับบัตรเติมน้ำมันสูงสุด ห้าพัน บาทไปเลยเนาะโอเค เดี๋ยวผมแพนรถรอบคัน ใครที่สนใจติดต่อผมมาเลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 เบอร์ร้านนะ บอกว่าสนใจรถที่ผมรีวิว จัดโปรโมชั่นรอคุณอยู่ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม